ตัวอะไรเนี่ย นะ
ปลานีโม่
อ่ะปัดล็อก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาตีพวกไปด้วยตีเกิดมาแล้วแต่เป็นทีมชาติ
Happy birthday to you.
ไข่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 มีไหมไข่
เดี๋ยวเป่า
ไข่
เฮ้ย
มีไหม
แบ่งกันสองคน
ไข่ไข่
ยึกระวังยึกระวัง
หลังเขาหลังเขาไข่มาไข่มาไข่ไข่มีไหมไข่ไข่
เป่าที่
ไปหมดไปหมด
ตกใจหมดเลย โอ้ยพอแล้ว
Happy birthday
ดึงออกมาดิเพื่อน
โอ้หน้ามืดแล้ว
ตัดดิตัดดิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาเลยปัดแล้วไป เอาไปเลยปัด
แม่งความเร็ว
เอาบอลถือ
ไอ้หน่อยแม่งส่งชิคดีว่ะ
โอเคป่ะไปเลยไหม
พรุ่งนี้กินข้าวเช้าที่โรงแรมสีทอง7:30นะครับ
บอลครับ
Daddy Daddy อะ
โอ้